อุตส่าห์ลาออกมาลงนิยายตั้งหลายเดือนแล้ว มีคนอ่านแค่สี่สิบแปดคนจริงดิ ไม่ถึงร้อยสักทีวะ อย่างน้อยก็ยังพอมีแฟนคลับบ้างเลยเนาะ
สวัสดีครับ ใช่คุณอุ้มหรือเปล่าครับ
ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมเป็นสายสืบของกรมตำรวจนะครับ พอดีอยากจะถามคุณเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ ผมได้รับข้อมูลว่ารูปแบบการฆาตกรรมเนี่ยคล้ายรูปแบบการวางแผนในนิยายของคุณมาก ผมเลยจำเป็นต้องขอตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยนะครับ
นี่นิยายฉันเหมือนกันกรรม
ใช่แล้วครับ คุณเลยตกเป็นผู้ต้องสงสัยเบื้องต้นในคดีนี้ ผมขอเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมครับ อันดับแรกเนี่ยผมต้องถามคุณก่อนเลยว่า วันเสาร์ตอนเย็นที่ผ่านมาเนี่ยคุณไปไหนมาครับ
เอ่อ ตอนนั้นฉันอยู่กับเพื่อนค่ะ แล้ว อ๋อ ฉันถ่ายรูปไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นรูปนี้ก็ยืนยันได้ว่าคุณไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ แล้วในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย คุณได้รับข้อความแปลกๆ หรือใครที่น่าสงสัยติดต่อมาบ้างไหมครับ
เอ่อ อืมไม่มีนะคะ
โอเคครับ ถ้างั้นก็มีอะไรผิดปกติก็ติดต่อผมตามนี้ได้เลยครับ
ได้ค่ะ แต่ฉันคิดว่านิยายของฉันคงไม่มีใครเอาไปทำเรื่องแบบนั้นนะคะ ทั้งๆที่คนอ่านมีไม่เยอะแท้
ขอบคุณสำหรับความร่วมมือนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะ ผมจะหาคนร้ายมาลงโทษให้ได้
ๆขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าคุณมีอะไรอยากรู้เกี่ยวกับข้อมูลในนิยายสามารถติดต่อมาได้ตลอดเลยนะคะ
ได้ครับ แต่ถ้าคุณอุ้มมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็ติดต่อมาได้ตลอดเลยนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าคนร้ายเนี่ยต้องรู้จักคุณเป็นอย่างดี ถึงเลียนแบบวิธีในนิยายได้เป๊ะขนาดนี้
ไม่น่าจะใช่นะคะ คือเพื่อนๆฉันก็ไม่มีใครรู้ว่าฉันเขียนนิยาย อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ค่ะ
บังเอิญเหรอครับ วิธีที่เหมือนในนิยายของคุณทุกขั้นตอนน่ะมันบังเอิญไม่ได้หรอก มีอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ข่าวเนี้ยค่ะ พูดเหมือนว่าฉันเป็นคนวางแผนกรรมเองซะงั้นน่ะ
ผมสัญญาว่าผมจะหาตัวคนร้ายให้เจอ แล้วคุณไม่ต้องรู้สึกแย่ในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณที่เชื่อใจฉัน
ฉันอุตส่าห์ทำเพื่อเธอขนาดเนี้ยแต่เธอกลับยิ้มให้เขาอย่างนั้นเหรอ
ขอโทษที่ไม่ได้โทรมาก่อนนะครับ พอดีผมมีข้อมูลใหม่อยากให้คุณอุ้มช่วยดูหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันกำลังจะพักพอดี
นั่นจดหมายแฟนคลับเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาส่งมาให้กำลังใจ ฉันมีแฟนคลับเยอะขึ้นด้วยนะคะ หลังจากมีข่าว
แฟนคลับคุณดูจริงจังจังเลยนะครับ สมัยเนี้ยไม่มีใครเขียนจดหมายมาหานักเขียนกันละ
นั่นสิคะ น่าแปลกใจเหมือนกันค่ะ แต่ก็มีบางฉบับนะคะที่
ที่อะไรเหรอครับ
เออ บางฉบับก็ถือว่าดีค่ะ รู้สึกว่าได้รับกำลังใจจากแฟนคลับดี
ครับ
แบบนี้แหละดีแล้ว ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย คุณ
ผมทำเพื่อคุณทุกอย่าง ผมเลียนแบบนิยายคุณทั้งหมด ถ้าไม่มีผมอ่ะ คุณจะดังได้ไง ขอบคุณผมสิ
ฉัน ไม่เข้าใจว่าคุณพูดเรื่องอะไรอ่ะ
นี่คุณไม่รู้เลยเหรอ ว่าผมรักคุณแค่ไหนอ่ะ ทำไมก็จะสนใจตำรวจนั่น ทำไมอะอุ้ม ทำไมอุ้มไม่รักนายบ้างอะ ทำไมอะอุ้ม ทำไมอุ้มไม่รักนายบ้างอะ ทำไมอะ
โอ๊ยนายอย่าทำแบบนี้
เฮ้ยหยุดนะเว้ยนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็นไรไหมครับเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เขาบอกว่าเขาเป็นแฟนคลับของฉันนะคะ เขาเป็นกรอ่ะ
ไม่ต้องห่วงนะครับผมจะจับเขาให้ได้ แกหนีฉันไม่พ้นหรอก
แกคิดว่าแกจะหยุดฉันได้เหรอ ฉันทำทุกอย่างก็เพื่ออุ้ม แกมาทีหลัง คิดว่าอุ้มจะรักแกไง
แกมันบ้าไปแล้วทำลายชีวิตคนอื่นแล้วมาโยนภาระให้อุ้ม
<laughs> นี่แกไม่รู้จริงๆเหรอ ว่าทุกอย่างอ่ะ มันเกิดจากอุ้ม
เฮ้ย อย่านะเว้ย
ฉันไม่ยอมให้แกเอาทุกอย่างไปจากฉันหรอก
เฮ้ย ทำอะไรคิดให้มันดีๆนะเว้ย ถ้าแกยอมมอบตัวตอนนี้โทษหนักมันจะได้กลายเป็นเบา
ชีวิตฉันน่ะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเว้ย
หยุดนะเว้ยฉันบอกให้หยุด วางมีดลงนะเว้ยฉันบอกให้วาง ฉันบอกให้วาง
ขอบคุณนะคะ
พี่อุ้มคะ เรื่องของพี่อะสนุกมากเลยนะคะ หนูชอบทุกเรื่องเลย แต่พอมีข่าวน่าตกใจแบบนั้นน่ะ หนูก็คิดว่าพี่จะเลิกเขียนไปซะแล้ว แต่ว่าอย่าหยุดนะคะพี่ หนูจะติดตามทุกเรื่องเลยค่ะ
ได้ค่ะ พี่ไม่หยุดแน่นอน
สู้ๆนะคะพี่ หนูเป็นกำลังใจให้
แผนที่คุณบอกผมทำสำเร็จแล้วนะครับ ผมพร้อมจะทำทุกอย่างที่คุณบอก ขอแค่คุณเห็นว่าผมสำคัญก็พอ แล้วหวังว่าเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับ
ขอบใจแกมากนะนายสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา <laughs>